입술을 깨물며 몇 번이고 다짐하지만이다. 나는 내 주제를 모르는 바보랍니다. 안녕하세요. 믿었습니다. 하지만 꿈처럼 설레던 날이 지나니 끝까지 빠져 허우적대던 내 모습은 어땠어? 높은 벽에 둘러싸인 그대에 비해 난 나.
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม 안녕하 세요
아, สวัสดีครับ 안 녕하 세 요.
안 녕하 세요 ว้าวผู้ชายที่ถือว่าคิวฮอตมากๆในเกาหลีตอนนี้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบทนักแสดงนำอะไรตอนนี้ก็เป็นนาอินอูหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้เขาก็มามีแฟนมีตติ้งครั้งแรกของโลก ครั้งแรกของชีวิตเขาที่เมืองไทยด้วย ว้าว แต่ที่แน่ๆ เราเปิดตัวมาด้วยความเป็น cute guy ผู้ชายน่ารักอาจารย์อินุชิ
네.
คุณคิดว่าคุณจะชนะผมในความแบวได้ไหม
우리 엠씨님의 귀여움을 이길 수 있을 것 같다고 생각하세요?
เด
아, 당연하죠.제 가 또 어리 고 더 젊지 않습니까?
แน่นอนอยู่แล้ว ผมยังอายุน้อยอยู่นะพี่จอย
อินุชิผมไม่ได้เยอะนะครับ
저도 그렇게 많은 거 아닌데요.
เด้
아, 누가 더 어려 보이나요?
อ่ะงั้นถามถามทุกคนว่าใครหน้าเด็กกว่ากัน
ถามแบบนี้ผมก็แพ้
예
เด้
.
โอเค งั้นในฐานะของ cute guy ผู้ชายที่น่ารักมากๆใน part แรก อยากให้แนะนำตัวในแบบ cute guy จริงๆ น่ารักจริงๆ เอาแบบสุดๆจริงๆ พร้อมไหม
오케이.
เด็กฮนา two set
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักมุ้ย
ใครใครสอนใครสอน
이런 거 누가 가르쳐 준 거예요?
어
ก็สอน
티비에서 배웠어요.
เขาเห็นจากในโทรทัศน์มา
เด้สวัสดีงับขอสวัสดีงับอีกทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะฮานาทูเซ
อ่ะสวัสดีงับ한 번만 더 해주세요. งับ
สวัสดีครับ
น่ารักไหมครับ
너무 귀엽대 요.
โอ้ ตายแล้วทุกคนบอกน่ารักกันขนาดนี้ผมปฏิเสธไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับทุกคนครับวันนี้เขาจะมามอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนที่นี่นะครับแต่มีประโยคนึงที่อยากให้อินูชิได้ได้ลองแสดงความน่ารักจริงๆทำตามผมทำตามผมนะครับ
네.
ประโยคนี้ต้องพูดแบบผมด้วย
알겠습니다.
สอนก่อน
예.
ไม่อยากน่ารักกับใคร
แม่อยากน่ารักกับใคร
แหมจีบปากจีบคออีกทีไม่อยากน่ารักกับใคร
แม่อยากรักกับใคร
แล้วก็ตึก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 แต่อยากน่ารักกับคุณน่ะ
เอ๊ะ
ตึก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 
한 바퀴 돌아 야 돼.
แต่อยากน่ารักกับคุณอ่ะห้า two set
นั่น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 ใครแต่อยากน่ารักกับคุณ
แต่ขอทีเดียวเลยขอทีเดียวเลย
이 거를 처음부터 끝까지 쭉 한꺼번에.
โอเค
와우
ดูผมผมทำให้ดูรอบเดียว
잘, 잘 한번 다시 보여드릴게요.
อินดูชีต้องตั้งใจดูเพราะผมเป็นมืออาชีพเรื่องนี้
열심히 보셔야 돼요. 왜냐면 약간 교수님 프로페셔널이에요.
โอเค อ่ะ
이 쪽에서
아
ฮานาทูฮานาทูเซตไม่อยากน่ารักกับใครแต่อยากน่ารักกับคุณอ๋ออันนี้อันนี้อ่ะฮานาทูเซต
는.
ไม่อยากน่ารักกับใครแต่อยากน่ารักกับคุณ
ชีวิตจริงทำอะไรแบบนี้ไหมครับชีวิตจริงทำอะไรแบบนี้
실제 일상생활에서도 이런 거 자주 하세요?
아니요, 저는 전혀 귀여움과는 거리가 먼 사람.
บอกตรงๆแบบนี้ไม่เคยมีคำว่าน่ารักอะอยู่ห่างไกลจากผมเหลือเกิน
แต่เขาน่ารักไหมครับ
너무 귀엽대요. 팬분들 너무 귀엽대요.
No.
ถามถึงธีมงานในวันนี้ดีกว่านี่คือแฟนมีตติ้งครั้งแรกของชีวิตเขาเลยแล้วก็เขาเลือกที่นี่ประเทศไทยเป็นการจัดแฟนมีตติ้งนะครับทำไม Everything Day
어, 일단 저의 모든 것을 처음으로 보여드리고 싶어서 My Everything이라고 지었고요. 그리고 저의 Everything에 여러분이 없으면 Everything이 성립이 되지 않기 때문에 꼭 여러분이 저의 모든 것이 되어줬으면 좋겠습니다.
ก็คือ วันนี้เรามีโอกาสนี้อยากจะโชว์ everything ของผมให้ทุกคนรู้จักทุกมุมทุกด้านของผมนะครับ
อ่า
แล้วก็ทุกคนอ่ะคือ my everything ถ้าทุกคนไม่อยู่อ่ะ my everything มันไม่ complete นะครับ ก็เลยอยากตั้งชื่อว่า
อ่า
my everything
ว้าวอาจารย์แหมตั้งแต่ชมว่าน่ารักนี่ทำทุกอย่างน่ารักหมดเลยครับ
귀 엽다고 하 니까 계속 더 귀여워지는 것 같아요.
어?
อันนี้อันนี้โอเคอินุชิงั้นเรามาเข้าสู่ความเป็น My Everything ดีกว่า เราจะมาตะโกนพร้อมกันว่า My Everything พร้อมๆกันนะครับ ทั้งฮอด้วย รวมไปถึงอินูด้วยนะครับ เด
오케이.
하나 ทู เซต My
My everything.
Everything โอเค เราจะมาเข้าสู่ช่วงของ My Everything กันเลยนะครับ แน่นอนว่าเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สาม แผ่นป้ายนะครับ สาม แผ่นป้ายขึ้นมาเลยครับ เราจะมี สาม แผ่นป้าย แล้วจะให้เขาเลือก หนึ่ง แผ่นป้ายนี่คือชื่อเขาเลย
이 중에 하면 안 돼.
ต้องตอบที่แบ๊วที่สุดตั้งแต่เคยตอบมา
진 짜 최 선을 다해서 너무 귀엽게 대답을 해줘요.
ทำได้อยู่แล้ว
잘할 수 있잖아요.
โอเคทำได้ไหมครับเดี๋ยวตอบแบบน่ารักทำได้ไหมครับ
자, 자, 첫 번째 질문 할 수 있겠죠?
อึ้งอึ้งอึ้งดูบางทีบางทีก็ขนลุกเหมือนกันนะครับ
엠씨 분이 좀 소름이 돋을 때도 있다 고.
อ่ะ ไม่ ต้องแปล ไม่ต้องแปลโอเคอินุชิ
Yes.
เริ่มคำถามแรกก่อนเลยนะครับคำถามแรกครับถ้าให้แต่งประโยคจากอักษรย่อของชื่อตัวเอง N I W เริ่มจาก N ก่อน เด
아, 오케이.
เด
오케이.
อ่ะอย่าลืมว่าต้องน่ารักแป๊ว
귀여 워야 된다는 거 잊지 마세요.
오케이.
ด้วยความสูงที่คุณมีกับท่าที่คุณทำผมว่ามันไม่
그러니까
อ๋อเดี๋ยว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 โอเคโอเค
준비되셨으니까.
โอเคตัว N N
น่ารักไหม
โอเคโอ้ว้าว
와우.
impress impress โอเคตัว I
I는
I love you.
ว้าวสุดท้าย
마지막
W
With you.
ผมเข้าใจผมเข้าใจทุกคนทุกคนต้องเข้าใจนี่คือ first fan meeting
팬미팅 처음이고
in อ่าเข้าใจไหมครับนี่คือ first fan meeting ของเขาปรบมือดังๆ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ความเป็น cute guy ยังไม่หมด เราอยากเห็นมากๆเลยครับว่า อินอูชิเวลา ตื่นนอนเนาะเวลาตื่นนอนนะครับเวลาตื่นนอน ช่วยทำท่าตื่นนอนที่มันดูน่ารักที่สุดในตอนเช้าแบบ
아 침에 딱 일어났 을 때
คือตื่นมาลืมตาปั๊บ
눈 뜨 자마자 막
ท่าไหนก่อนเลย
네, 어떻게 하시는지.
เด็ด
근데 또 귀여워야 되는 거 아시 죠?
เด็ด
오케이. 오케이.
ขนลุกกับโอเคทุกครั้งที่เขาทำ
오 케이 할 때 마다 소름 돋는데.
오케이.
ฮาน่า two set โอ้โอ้เนี่ย
아,
no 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 อะไรเนี่ยจะยืนก็ได้ยืนก็ได้ยืนแหมถ้าจะนอนเลยก็เกรงใจนะครับ
아, 네, 그렇게 그렇게.
อือหือ อือหืออือหือ ไปไหน
어디 가요? 어 디가?
ห้องน้ำ อ๋อหยิบน้ำอ๋อโอเค อันไหนกินกินน้ำแบบน่ารักกินน้ำแบบน่ารัก
귀엽게 물 마시는 건 어떻게 하는 걸까?
นี่นี่นะ ปรบมือดังๆอ่ะ
네, 감사합니 다.
นี่นี่คือต้องบอกก่อนนะครับว่า part cute guy เนี่ยเป็น part ที่เขากังวลมากเพราะมันไม่ใช่เขาเลยแต่แน่นอนว่าคนที่ชอบเขาเนี่ยก็จะชอบในหลากหลายรูปแบบตอนนี้เขากำลังตอบโจทย์สำหรับสาวๆแฟนๆที่ชอบเขาในความน่ารักของเขาอยู่นะครับ อาจจะขนลุกนิดนึงแต่ก็น่ารักนะครับผมโอเค
네, 맞습니다.
เด้เด้
ถูกต้องเลยพี่เฉลิม
เด้เด้เด้ เด้ อ่ะอยากจะอ้อนอยากจะอ้อนแฟนๆมากๆเลยให้เขาทำอะไรให้สักอย่างหนึ่งเด้ให้เขาทำอะไรให้สักอย่างหนึ่ง สมมติหิวข้าวหิวข้าว อยากให้แฟนๆเลี้ยงข้าว
아,
อ้อนให้แฟนๆเลี้ยงข้าวหน่อย เด็ก
오케이.
โอเค
오케이.
เออไม่ต้องทำท่าแล้วโอเคนะนะนะ
오케이 하면 된다.
นะ นะ two set
음,
เออเออ
휴,
เออเออ
음, 음.
เออเออ อันนี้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 จะกินอะไรอันนี้จะกินอะไร
뭐, 뭐 먹으려고 그랬어요, 방금?
อันนี้จะกินอะไร
뭐 사달라고?
햄버거.
햄버거!
แฮมเบอร์เกอร์อ่ะอ้อนขนาดนี้ซื้อให้ไหม
무조건 사준대요.
ซื้อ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 
무조건 사준대 요.
น่ารักน่ารักน่ารักนะครับโอเคเอ่อสมมติมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอันนี้คือความเป็นแบบ gentleman แบบความน่ารักในตัวเขานะครับ ฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งตกโอ้โหกรุงเทพน้ำท่วมตกเต็มเลยนะครับ พื้นพื้นมีแอ่งน้ำพื้นมีแอ่งน้ำพื้นมีแอ่งน้ำแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเล่นโทรศัพท์เดิน ไม่เห็นแอ่งน้ำ
สิบห้านาทีแล้วนะคะ
กำลังจะเหยียบน้ำช่วยเป็นสุภาพบุรุษ โปรเทคเขา
กูเสร็จตั้งแต่สามสองสามนาทีแรกแล้ว
เด็ก